นี่นะคะสอพิญญาที่ใหญ่อยู่แล้วนะคะเราก็เสริมเข้าไปได้เลยนะคะใส่เข้าไปเลยใส่ที่โคนๆได้เลยนะคะ หรือจะเป็นต้นนี้นะคะก็ใส่ได้นะคะเล็กๆน้อยๆนี่ก็ใส่ได้เลยค่ะใส่โคนๆได้เลย นี่นะคะไก่ราชาวดีนะคะก็เริ่มแทงหน่อหลอดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะนี่จะสังเกตได้ว่ามีหน่อน้อยๆนะคะเห็นไหมคะว่ามีหน่อน้อยๆนะคะผุดขึ้นมาจากดินแล้วนะคะอีกสองหน่อเลยค่ะในวันนี้ค่ะคืออ่าเป็นอันนี้เป็นเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆเราก็โรยไปเลยค่ะแค่หนึ่งช้อนพอนะคะ
จะเพิ่มค่ะนี่
สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆนะคะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนกระถางบอนสีสอพิญญากันค่ะซึ่งบอนสีสอพิญญานะคะก็เริ่ม อ่าโตแล้วนะคะแล้วก็รากนะคะนี่ทะลุออกมาจากพื้นแบบนี้เลยนะคะต้นกับกระถางนะคะก็จะไม่ค่อยเหมาะสมกันเท่าไหร่นะคะเราก็เลยจะต้องทำการเปลี่ยนกระถางให้เขานะคะแล้วเราจะมีสูตรนะคะช่วยเร่งตาหนอแตกรากดีนะคะเพิ่มใบสวยนะคะแล้วก็จะทำให้บอนนะคะแตกใบได้เยอะด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกระถางกันเลยค่ะ เราจะใช้เป็นดินใบก้ามปูแบบหยาบนะคะ แล้วก็จะใช้เป็นกระถางใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะอันนี้จะเป็นแปดนิ้วนะคะเพื่อนๆเราเอาใบหยาบนะคะรองก้นไปก่อนเลย เดี๋ยวเราจะลองเทียบดูกันนะคะนี่อ่าเอาประมาณนี้นะคะ คว่ำกระถางลงไปเลยนะคะ ดูนะคะว่ารากทะลุยันพื้นแล้วนะคะกระถางมันก็จะเล็กกว่าต้นด้วยนะคะอันนี้เราก็วางลงไปเลย ไอ้อย่างใบกัมปูหยาบๆอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายนะคะแล้วก็จะ ป่นย่อยไปเองนะคะใบอย่างนี้นะคะ ก็กดแค่ขอบล่างพอนะคะ ขอบข้างๆนี้นะไม่ต้องไปกดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวรากเขาจะ ช้ำแล้วก็ดินจะแน่นด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะนี่นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วเราจะมีสูตรเสริมนะคะช่วยเร่งการแตกรากดีนะคะแตกหลอดใหม่แตกใบใหม่ได้ดีนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะส่วนที่เราจะเพิ่มในวันนี้ค่ะคืออ่าเป็นอันนี้เป็นเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆเปลือกไข่ที่เราบดละเอียดแล้วนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ยแสงอาจจะ นี่นะคะ แสงอาจจะจ้าไปนิดนึงนะคะ นี่คือเปลือกไข่ที่เราบดละเอียดมาแล้วนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มด้วยผงชูรสค่ะเพื่อนๆ ใส่ผสมกันไปได้เลยนะคะ นี่ เราก็โรยไปเลยค่ะ แค่หนึ่งช้อนพอนะคะ และส่วนที่เหลือนี่นะคะ เราก็ไปโรยบอนต้นอื่นได้ค่ะ หรือไม่นะคะ ก็โรยเป็นพวกไม้ใบอโกดิมา แก้วกาญจนา ไม้อย่างอื่นสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ นี่นะคะ แค่หนึ่งช้อนเองค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ เวลาโดนน้ำไปเดี๋ยวเขาก็จะย่อยไปกับดินที่เราใช้นะคะ นี่นะคะ สอพิญญาที่ใหญ่อยู่แล้วนะคะ เราก็เสริมเข้าไปได้เลยนะคะ ใส่เข้าไปเลย ใส่ที่โคนๆได้เลยนะคะ หรือจะเป็นต้นนี้นะคะ ก็ใส่ได้นะคะ เล็กๆน้อยๆนี่ก็ใส่ได้เลยค่ะ ใส่โคนๆได้เลย นี่นะคะ ไก่ราชาวดีนะคะ ก็เริ่มแทงหน่อหลอดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่จะสังเกตได้ว่ามีหน่อน้อยๆนะคะ เห็นไหมคะว่ามีหน่อน้อยๆนะคะ ผุดขึ้นมาจากดินแล้วนะคะ อีกสองหน่อเลยค่ะ นี่ หรือจะเป็นทางด้านเพชรพันล้านนะคะ นี่ต้นเล็กต้นน้อยเกิดขึ้นมาเยอะเลยนะคะ นี่ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย โอเคค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ สามารถใส่ได้ทั้งบอนสีและไม้ใบนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ หรือจะเป็นไม้ดอกนะคะ อย่างอื่นก็สามารถใส่ได้ค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาเพื่อนนะคะ มาดูบอนสีกับการเปลี่ยนกระถาง แล้วก็เพิ่มสารอาหารให้แก่บอนสีนะคะ เพื่ออ่าเร่งการเจริญเติบโตนะคะ แตกใบใหม่ แตกหลอดใหม่ แตกรากได้ดีนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ